สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องบ่าวกุ๊กพาเพลินนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับพี่น้อง ปลูกอ้อยครับ ยันม่า 49 แรงม้านะครับ กับการปลูกอ้อยนะครับพี่น้อง ปลูกอ้อยครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนตุลา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง ว่ายันม่านะครับ ปลูกอ้อยเป็นไงนะครับ ดีบ่ นี่ครับ นี่ร่องนี่ก็ความกว้างนะครับ ความกว้างก็ประมาณเมตร 20 ครับ เมตร 20 ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ ครับ นะครับ บาดนี้ พามาเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง ครับ ปลูกอ้อยนะครับ เครื่องปลูกคูโบต้าครับ แต่ว่าตัวรถเป็นยันม่านะครับ 49 แรงม้า นี่ครับ กำลังสิเอาอ้อยขึ้นครับพี่น้อง เอาอ้อยขึ้นรถนะครับ เตรียมพร้อมปลูก <laughs> พันธุ์อ้อยก็งามครับพี่น้อง พันธุ์อ้อยก็งาม สูงเพียงแอวครับพี่น้อง งามหลาย <laughs> ครับ กำลังเตรียมพร้อมสิปลูกนะครับ เอาขึ้นประมาณจักมัดเนี่ยลุง <laughs> ข้างละประมาณ 23 24 มัดนะครับ
มาขึ้นกูกับมันอันนี้
<laughs>
มันก็เตรียมเลยที่แล้วฟังให้เจ้า
นี่ครับ
เนี่ยนั่นยั่วไปฮอด
รุ่นนี้นะครับ ครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปเอากองใหม่ครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่กับผู้ขับละวะนะครับ นี่ครับ การเฮ็ดร่องการ สำหรับผมนะครับ ก็มักความกว้างนะครับ เพราะว่าขายเถ้าแก่นะครับ ร่องก็สิประมาณเมตร 20 นะครับ นี่ก็ประมาณไร่ละ 800 นะครับ <laughs> ปลูกนะครับ มื้อนี้ก็สิได้อยู่ประมาณ 7-8 ไร่นะครับ มื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้ฟ้าวปานใดนะครับ พันธุ์อ้อยนะครับ ทางพี่น้องเป็นจั่งใดครับ ยาวคือจั่งทางพี่ป่ะครับ <laughs> ส่วนครับ <laughs> ยาวคือทางนี้บ่นะครับ ทางนี้ยาวครับพี่น้อง ข้างละ 20 กว่ามัดครับพี่น้อง รวมแล้วก็สิพุ้นแล้ว หลายโลเติบนะครับ แต่ละรอบนะครับ เอาขึ้น ซื้อมาเท่าใดก็ลุง อันหัวปลูกนี่ โอ้ แพงเติบนะครับพี่น้อง 76,000 เป็นของคูโบต้านะครับ นี่ครับ เจ้าเฒ่าแก่เพิ่นครับ เฒ่าแก่รถไถนะครับ จ้างเพิ่นมาปลูก ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ ไถอยู่บ้านนี่ละ <laughs> นี่ครับ กับลูกทีมนะครับ <laughs> เอาละครับ บัดนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนปลูกเลยนะครับ บาดนี้ เอาละครับพี่น้อง บาดนี้เริ่มปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิปลูกได้เลิกส่ำใดนะครับ ยันมานะครับ เริ่มครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ครับ ระดับความลึกก็ลึกพอสมควรอยู่เด้นะครับพี่น้อง ครับ ปลูกร่องจากนี่นะครับ ก็ประมาณเมตร 20 ครับพี่น้อง เมตร 20 นะครับ ถือว่าพอดีครับพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าก็เอารถไถนะครับ รถไถเขานะครับ รถไถน้อยนะครับ 27 แรงนะครับ บ่ค่อยได้เอารถน้อย รถไถน้อยคือแต่เก่านะครับ มีแต่เอาคูโบต้าเขาเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาคลิปปลูกอ้อยนะครับ มาให้รับชมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กับบ่าวกุ๊กพาเพลินนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ